สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อ Apple Green รุ่น 1,000 วัตต์ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดนราธิวาสนะครับ เป็นของลูกค้าเก่าที่เคยส่งมาซ่อมแล้วครั้งหนึ่ง นะครับ ครั้งก่อนที่เคยส่งมาซ่อมเมื่อราวๆเดือนเมษายนปีที่แล้วนะฮะปี 2022 นะครับด้วยอาการ error ไม่ run นะครับ ในครั้งนี้ส่งกลับมาซ่อม ด้วยอาการ error ไม่ run เหมือนเดิมนะฮะ ในครั้งก่อนที่ซ่อมไปนะครับ ก็ มี MOSFET ช็อตนะ converter ช็อตซึ่งในครั้งนี้ก็ตรวจเช็คแล้ว MOSFET ตรวจเช็คเบื้องต้นนะโดยคร่าวๆเนี่ย MOSFET converter น่าจะช็อตนะครับ ซึ่งการซ่อมในครั้งก่อนเนี่ยมันมี IC drive gate นะครับ เสียอยู่ 1 ตัวซึ่งไม่มีอะไรนะฮะ ผมก็ทำการเอาสัญญาณ จาก IC drive gate IC ที่ไปขับ MOSFET converter เนี่ยนะจากอีกตัวหนึ่งมาใช้งานซึ่งมันยังไม่เสีย ก็ครั้งนี้ก็ภาวนาให้ IC drive gate ไม่เสีย นะครับถ้า IC drive gate ตัวนี้เสีย น่าจะไม่มีอะไรนะเพราะว่าครั้งที่แล้วผมลองดู แล้วหาอะไรไม่ได้นะครับก็เลยต้องจำเอาสัญญาณจากอีกตัวหนึ่งไปใช้ ก็ในครั้งนี้ถ้า IC drive gate เสียก็ อาจจะซ่อมไม่ได้เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่า มันจะมีอะไรหรือเปล่า นะ แต่ก็ภาวนา ให้มันไม่เสียนะครับก็เดี๋ยวมาลองแกะเช็คกันเลย ครับ เปิดฝาตัวเครื่องออกมาตรวจเช็คนะครับ พบว่ามี MOSFET converter ตัวนี้นะครับช็อตอยู่ ตัวนี้ช็อตนะช็อตแน่นอนนะครับ ในส่วนตัว อื่นๆเดี๋ยวต้องถอดตัวที่ช็อตออกก่อนแล้วทำการเช็คดูทีนะฮะว่า ตัวอื่นที่เหลืออยู่เนี่ย ช็อตเสียหายด้วยหรือเปล่านะครับในครั้งก่อนนะฮะที่ได้ทำการซ่อมไปก็คือซ่อมในฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ จะเห็นว่า มีรอยบัดกรี MOSFET เปลี่ยน MOSFET ไป2ตัวนะครับ เปลี่ยน MOSFET 2ตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันมีรอยบัดกรีอยู่ ส่วนในฝั่งนี้เป็นของเดิม นะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ย MOSFET ตัวนี้ช็อตนะฮะ ครั้งที่แล้วที่ซ่อมได้ทำการดึงสัญญาณจาก IC drive gate ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น IC drive gate เนี่ยมันจะมีแยกกันสองข้างเลยนะ ข้างนี้ก็มีตัวหนึ่งข้างนี้ก็มีตัวหนึ่งซึ่ง IC drive gate ของข้างนี้นะครับมันช็อตนะ ผมก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องดึงสัญญาณจาก IC drive gate ของข้างนี้ที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยมาขับ MOSFET ทางฝั่งนี้เพราะว่าผมหาซื้อ IC ตัวนี้ไม่ได้นะฮะก็เลยเอาสัญญาณเนี่ย มาขับเพราะว่า ผมดูสเปคของ IC แล้วมันสามารถขับได้แน่นอนนะฮะขับไหวนะครับ แต่ในครั้งนี้ที่มันเสียหายก็คือ MOSFET ทางฝั่งนี้มันเสียหายนะครับก็ ภาวนาอย่าให้ IC drive gate ตัวนี้เสียด้วยถ้าเสียด้วยนี่ก็ ไม่รู้ว่าจะหาอะไรได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ถอดไอ้ MOSFET ตัวที่มันช็อตออกนะฮะแล้วทำการตรวจเช็ค MOSFET ตัวอื่นว่าเสียหายด้วยหรือเปล่า นะครับ ครับก็ ตรวจเช็คแล้วนะฮะ MOSFET ช็อต1ตัว ตัวนี้ช็อตนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ช็อตนะแต่ว่าต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าสเปค เบอร์ MOSFET ที่ผมมีอยู่มันคนละเบอร์กับ ของเก่านะครับก็เปลี่ยนใหม่ทั้งคู่ใส่ MOSFET ที่สเปคสูงกว่าเดิม ส่วน IC drive gate นะครับคาดว่า ไม่น่าเสียนะครับเพราะวัด ใช้มิเตอร์วัดดูแล้วมันไม่มีการช็อตใดๆเนาะ นะฮะคาดว่าไม่น่าจะเสียก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET แล้วเดี๋ยวมาทดสอบกันเดี๋ยวรู้ว่า เสียหรือไม่เสียนะครับ ก็เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่ก่อน ครับก็เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทดสอบจ่ายไฟเข้าเครื่อง เพื่อทดลองรันเครื่องนะครับ ตัวเครื่องมีสถานะ ไฟสีเขียวรันอยู่นะครับ แต่ ไม่มีการผลิตไฟออกมานะฮะไม่มีการดึงกระแสทางฝั่ง DC แล้วก็ไม่มีการผลิตไฟ ทางฝั่ง AC นะครับ ผมใช้ ออสซิลโลสโคปวัดสัญญาณที่ตัว ICPWM นะฮะ ตัวนี้นะครับสัญญาณทั้ง สองช่องนะฮะ ก็มีสัญญาณออกมาปกตินะครับความถี่ 22 กิโลเฮิรตซ์นะฮะ ส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็มีสัญญาณออกมาปกตินะครับ วัดที่ขา IC drive gate ตัวนี้นะฮะเพราะสัญญาณจาก IC PWM จะส่งมาที่ IC drive gate ตัวนี้นะครับวัดสัญญาณที่ขา IC drive gate ก็ มีสัญญาณนะครับ อีกช่องหนึ่งนะฮะ นี่นะครับก็มีสัญญาณปกติ แต่ทางฝั่ง Output ของ IC drive gate นะครับก็คือ ตรงสายสีส้มกับสีแดงนี้นะฮะ ไม่มีสัญญาณออกนะครับ อีกขาหนึ่ง ก็ไม่มีสัญญาณออก ไฟเลี้ยง12 โวลต์มีมานะฮะจะมีไฟเลี้ยงตัวนี้เป็นไฟเลี้ยง IC drive gate นะครับก็ มีมาปกติ แต่สัญญาณไม่ออกนะฮะ สรุปว่า IC drive gate เสีย นะครับ เปลี่ยน MOSFET แล้วตัวเครื่อง run แล้ว สถานะ run แล้ว แต่ว่า MOSFET ยังไม่ทำงานนะครับก็เลยไม่มีการผลิตไฟออกมาเพราะว่า IC ตัวนี้นะฮะ IC drive gate ที่ทำหน้าที่ขับ MOSFET ทางฝั่ง converter เสียนะครับ ซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยมันเสียไปตัวหนึ่งแล้วนะคือตัวนี้ ครั้งนี้ไอตัวที่เหลือ เสีย เหมือนกันนะฮะก็คือ ตัวเครื่องยังไม่สามารถทำงานได้นะครับ ทีนี้ IC drive gate ไม่มีนะครับ ก็ อาจจะต้องดัดแปลง นะครับมีการดัดแปลง ใช้ทรานซิสเตอร์มาเป็น ภาคได นะครับ ใช้ทรานซิสเตอร์มาเป็นภาคได เหมือนกริดไทรุ่นเล็กๆ600 วัตต์ 1,000 วัตต์เนี่ยภาคไดเข้าเป็น ทรานซิสเตอร์2ตัวนะครับเป็นทรานซิสเตอร์2ตัว ก็ น่าจะต้อง ดัดแปลงเอานะฮะเพราะไม่อย่างนั้น ถ้าไม่มีอะไรก็จะไม่สามารถกลับมาใช้งานได้ ก็เดี๋ยวผม ลองไล่ดูวงจร ของรุ่นเล็กๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำการดัดแปลงเอา ทรานซิสเตอร์มาเป็นตัวไดแทน IC drive gate คิดว่า ผมคาดว่ามันน่าจะทนกว่า IC drive gate ตัวนี้นะเพราะเท่าที่ซ่อมมาเนี่ย นะฮะกริดไทรุ่นเล็กๆถึงแม้ว่า MOSFET converter จะช็อตเนี่ยน้อยตัวที่ผมจะเจอว่า ทรานซิสเตอร์ไดช็อตนะครับน้อยตัวที่จะเจอ ส่วนตัวเนี้ยนะช็อตมา2รอบรอบแรก IC drive gate ตัวนี้เสียมารอบที่2ไอตัวที่เหลือนี่เสีย นะครับ ก็ เดี๋ยว ผม จะลองดัดแปลงดูนะแต่ว่าไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะแต่ว่าจะทดลองดู นะครับมาเดี๋ยวมาดูกัน ครับ ตอนนี้ผมได้ จัดการดัดแปลงชุดไดของ กริดไท อินเวอร์เตอร์ Apple Green ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเดิมมันเป็น IC Drive Gate นะฮะ ตอนนี้ผมดัดแปลงมาเป็น Transistor Drive นะครับ Transistor Drive MOSFET ของ ชุดภาค converter นะครับ ก็ IC ของมันนี่นะฮะ ตัวนี้ที่เสียนะ เป็นเบอร์ FAN 3227 ผมลองค้นดูใน Google แล้วนะครับ มัน คือเท่าที่ดูไม่รู้ว่า มันมีขายหรือเปล่า เพราะว่ามันหาแหล่งซื้อไม่ได้นะ แต่ว่าคาดว่าน่าจะมี นะครับ จริงๆแล้วน่าจะมีแต่ว่าอาจจะต้องสั่งจากจีนอะไรประมาณนี้นะ คงต้องเสียเวลารอถ้าจะต้องสั่งนะครับ ก็เลยดัดแปลงดีกว่า การดัดแปลงก็ ผมเอาตัวอย่าง วงจรของกริดไทอินเวอร์เตอร์รุ่น 1,000 วัตต์ ตัวสีเงินตัวนี้นะฮะ อันนี้ภาคไดของเขาจะเป็นทรานซิสเตอร์ไดนะครับ เนี่ยชุดภาคไดก็จะมีอุปกรณ์ไม่กี่ตัวนะฮะ มี ไดโอด 4148 มี ทรานซิสเตอร์นะ เบอร์ Y2 นะครับ หรือเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด PNP นะฮะ แล้วก็มีตัวต้านทาน 10K นะครับ มีแค่นี้นะฮะ ชุดไดชุดนี้ก็จะรับสัญญาณจาก IC PWM ตัวนี้นะ ก็จะมี 2 ฝั่ง High Side กับ Low Side นะครับ ผมก็เอาอันเนี้ยเป็น วงจรตัวอย่างนะครับ แล้วก็มา ดัดแปลงใส่ในตัวนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ มันก็ต้องหา ที่เกาะเอานะครับ เพราะว่ามันไม่มีตำแหน่งให้ใส่ ก็อาศัยว่าเกาะแล้วใช้วิธีการโยงขาด้วยลวดประมาณนี้นะฮะ ทั้งสองฝั่งนะครับ สิ่งที่เมื่อดัดแปลงแล้วสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนด้วยก็คือตัวนี้ ตัวต้านทาน 2 ตัวนี้นะครับ เป็นตัวต้านทานที่รับสัญญาณมาจาก IC PWM ผ่านตัวต้านทานของเดิมเนี่ยจะเป็นค่า 0 โอห์มนะครับ วิ่งไปเข้าที่ตัว IC ไดเกตของเดิมนะ ซึ่งดัดแปลงแล้วตัวต้านทานตัวนี้จะต้องเปลี่ยนเป็นค่า 47 โอห์มนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเสร็จเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวต้านทาน 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ดัดแปลงเรียบร้อย แต่ยังไม่รู้นะว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า เพราะว่ายังไม่ได้ทดลอง นะครับ ก็เดี๋ยวจะทดลอง ให้ดูไปพร้อมๆกันเลยว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ผมค่อนข้างจะมั่นใจนะว่ามันใช้ได้ เพราะว่าวงจรเนี่ย ผมไล่เทียบ อย่างดีแล้วก็คือ ว่า ขาไหนของทรานซิสเตอร์ มันต่อที่ตำแหน่งไหนยังไง เปรียบเทียบเหมือนกับตัว 1,000 วัตต์เป๊ะๆนะครับ ซึ่งการต่อวงจรไม่พลาด ซึ่ง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันต้อง run ได้นะครับ ต้อง run ได้นะครับลองดู ก็ เดี๋ยว จ่ายไฟ 42 โวลต์นะฮะ grid tie ตัวนี้มันรับได้ เท่าไหร่ 20 ถึง 60 โวลต์เนาะก็แผงโซลาร์เซลล์ก็อยู่ประมาณเนี่ย42 45นะผมจ่าย 42 แล้วกัน นะครับ จ่าย AC เข้ามาแล้วนะ ตอนนี้มีไฟเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่าย DC เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะว่ามันจะ run ได้หรือเปล่า grid รุ่นนี้ run เร็วนะจ่าย DC ปุ๊บ run เลย 3 แอมป์นะ 42 โวลต์ปุ๊บเข้าไป เห็นไหม มีการดึงกระแสอยู่ที่ 3 แอมป์นะฮะกำลังวัตต์ออกแล้วอยู่ที่ 112 วัตต์นะครับ นิ่งๆเลย เห็นไหมครับทำงานได้แล้ว เนี่ยนะฮะ 112 วัตต์นิ่งๆเลยนะครับ การดัดแปลงแบบนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดต้องทำงานได้ เพราะว่าวงจร converter มันเหมือนกันนะฮะ Apple Green กับตัว grid เงินทั่วไปเนี่ยวงจร converter เหมือนกันทุกอย่างไม่มีความแตกต่างเลยนะ เพียงแต่ว่าภาคไดเนี่ยอยู่ที่ว่า ของใครจะออกแบบวงจร มายังไง อันนี้ก็ใช้ IC ไดเกตซึ่งผมมองว่ามันเปราะเนาะเพราะว่ามันเสียมา2รอบแล้วนะครับ ผมว่า ทรานซิสเตอร์ไดมันน่าจะทนกว่า คาดว่าน่าจะทนกว่า แต่ลองดูนะ เพราะว่าเท่าที่ซ่อมมาเนี่ยรุ่น 1,000 วัตต์สีเงิน หรือว่ารุ่น 1,000 VA Suer เนี่ยก็ใช้ทรานซิสเตอร์ไดแบบนี้แหละนะครับMOSFET converter short เนี่ย IC ขออภัย ทรานซิสเตอร์ไดโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอเสียนะครับ นอกจากจะช็อตรุนแรงจริงๆถึงจะเสีย นะครับ แล้วเนี่ยทำงานได้ปกตินะ run ได้ปกติเนี่ยนะครับ นิ่งๆเลยวัตต์ก็ limit กระแสไว้ 3 แอมป์นะมันดึงอยู่ที่ 2.92 แอมป์นะครับกำลังวัตต์ที่ผลิตได้ก็อยู่ที่ 112 วัตต์นะ ครับ ก็คาดว่าน่าจะโอเคเนาะเดี๋ยว ลองดูเอาอย่างนี้นะครับก็ ตัดไปก่อนนะเดี๋ยวเพิ่มกระแสขึ้นไปสัก10แอมป์นะลองดูก่อน เอา10แอมป์เลยนะ ปุ๊บ run ขึ้นไปแล้วนะ10แอมป์10แอมป์4 4 9 41โวลต์9แอมป์ 9.5 แอมป์ นะครับ ทำงานอยู่ที่360กว่าวัตต์นะ เดี๋ยวเพิ่มขึ้นไปอีกนะ เอาที่15แอมป์15แอมป์เนี่ยน่าจะ500กว่า15แอมป์นะครับ ปึ๊บ run ขึ้นไปเลย15แอมป์นะฮะอยู่ที่500เราๆ520วัตต์525วัตต์ สามารถทำงานได้นะครับ เนี่ยไม่มีปัญหาใดๆเนาะ กำลังวัตต์ก็ผลิตออกมานิ่งๆนะมีสวิงนิดหน่อยเป็นเรื่องปกตินะครับดึงกระแสอยู่ที่15แอมป์เต็มนะ ประมาณนี้นะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมต้องลอง test ดูสักพักหนึ่งนะ ลอง test ดูสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าโอเคมันปกติไหม เดี๋ยวผมจะ test ไว้แบบนี้สักพักหนึ่งเพื่อดูเกี่ยวกับความร้อนอะไรต่างๆว่ามันมีความร้อนผิดปกติหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะในเรื่องของกำลังการผลิตอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง ครับก็ ทดลองรัน มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับที่500 วัตต์นะครับ ตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะฮะไม่มีปัญหาใดๆรันอยู่นิ่งๆนะครับประมาณ500กว่าๆที่กระแส15แอมป์เนาะ ความร้อนก็ปกตินะครับไม่ร้อนนะฮะอุณหภูมิก็อุ่นๆนะครับปกติ เดี๋ยวผมลองเพิ่มกระแสขึ้นไป ให้สุดเลยนะฮะ power supply ตัวนี้มันได้18แอมป์18แอมป์เนาะ นี่นะครับประมาณ600กว่าวัตต์ กระแส17 18 18แอมป์เป๊ะๆนะฮะ ผลิตไฟออกมาอยู่ที่600ราวๆ630วัตต์นะมีสวิงนะครับ ก็ โอเคนะ ไม่รู้ว่ากำลังวัตต์ที่หน้าจอตรงหรือเปล่าหน้าจออยู่ฝั่งนู้นเนาะมองไม่เห็นน่าจะตรงแหละ คาดว่า ครับก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะตัวเครื่องทำงานได้ปกติทุกอย่างสมบูรณ์ นะครับก็ การดัดแปลง จาก ภาคไดที่เป็น IC ไดนะครับมาเป็นทรานซิสเตอร์ไดตัวเครื่องก็สามารถทำงานได้ปกตินะครับ สามารถทำงานได้ปกตินะ ในเรื่องของความร้อนเนี่ยมันก็ไม่ร้อนนะอุ่นๆถ้าเอามือจับเดี๋ยวลอง ลืมไปว่ามีเครื่องวัดอุณหภูมิยิงให้ดู ประมาณนี้นะครับ38องศา ฝั่งนี้ก็ประมาณเดียวกัน ประมาณนี้นะครับ39-40 องศา นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพราะตอนนี้ผมอัดกระแสสูงสุดเลยที่18แอมป์ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็จะต้องลดกระแสลงแล้วเดี๋ยว power supply มัน <laughs> อัดยาวๆอัดก็มาหลายนาทีแล้วนะ ที่15แอมป์ที่500วัตต์เดี๋ยวขอลดกระแสลงแล้วกัน เดี๋ยว power supply มันจะพังซะนะ ตอนนี้พัดลมก็ทำงานเสียงดังเลยpower supply นะครับ ก็โอเคนะ น่าจะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง เทสสักพักหนึ่งแหละ ก็คาดว่า คงปิดงานได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ อาการก็คือ error ไม่รันนะ การ error ไม่รันนะครับตรวจเช็ค พบมี MOSFET ช็อต1ตัว นะครับแต่ว่าต้องเปลี่ยน MOSFET ทั้ง2ตัวเพราะว่า MOSFET เบอร์เนี้ยเบอร์ที่ติดมากับเครื่องเนี่ยผมไม่มีนะครับก็เลยต้องใช้ MOSFET เบอร์อื่นใส่เข้าไปแทนนะฮะ ซึ่งสเปคสูงกว่าเดิมนะต้องบอกว่าสเปคสูงกว่าเบอร์เดิมที่ติดมาเครื่องนะครับ แล้วก็การทำงานไม่มีปัญหานะฮะในเรื่องความร้อนอะไรพวกนี้นะครับ ก็อุณหภูมิความร้อนปกติไม่ร้อนอุ่นๆนะฮะอยู่ที่ประมาณ40 องศานะฮะเดี๋ยวตัวนี้ลองวัดดูอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ นะครับประมาณ 39-40 องศานะอันนี้รันมาหลายนาทีแล้วนะอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ร้อน แต่ตอนนี้กำลังวัตต์ผมลดลงไปเหลือประมาณ300นะลดกระแสเหลือ10 แอมป์เพราะว่ากลัว power supply จะพัง นะครับ ก็ MOSFET ช็อต นะ MOSFET ช็อตแล้วก็มีIC ได ช็อตเสียหายด้วยนะครับ ก็ทำการ ดัดแปลง มาเป็นภาคไดแบบทรานซิสเตอร์นะครับ ก็ ตัวกริดไทร์ก็สามารถทำงานได้ปกตินะ ถึงจะดัดแปลงภาคไดนะฮะไม่ได้มีความผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ ก็คลิปนี้นะฮะขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดกันใดก็ต้องขออภัย เพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ